มาปลาใหญ่ต้องมีตัว
มีป่ะ
มาแล้วมาแล้วตัวเบลอเลยหลบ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 รถเขาก่อนครับ
เฮ้ย รถก่อน ฝากถือกล้องหน่อย เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยดูดีนะเดี๋ยวมันตกน้ำอดแดกนะ เฮ้ยปลาใหญ่ปลาใหญ่ปลาใหญ่
เฮ้ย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 พี่ต้นอย่าหลุดนะ เนี่ยเราร้อนไงแล้วปล่อยให้ผมร้อนคนเดียวไง
สัตว์ มึงโดดลงมาหลังมึงโดดลงมาหลัง สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่คลองพิมลราชครับผมดูครับบรรยากาศโอ้โห
วันนี้มาตีมอะไรพี่ต้น
ข้าคือเกอิชา
เกชาเขาต้องลำป่าวพี่
เกอิชาคือใครยังไม่รู้เนี่ย
มีอะไรจะบอกคนสั่งชุดให้ไหม
ฝากบอกแอดมินด้วยครับสั่งชุดอะไรก็บอกด้วยว่าเราเป็นตัวอะไร ยังงงตัวเองเลยเนี่ย
ไปไม่ถูก
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ครับวันนี้ให้ดูบรรยากาศรอบๆโอ้โหพี่ต้น
เรามาลุ้นปลากัน
เมื่อกี้เห็นปลาขึ้นด้วยฮะ
ใช่แต่มันเป็นปลาช็อกเกอร์ <laughs> ตอนนี้ผักตบเยอะ ผักตบเยอะมากแล้วก็เราจะทอดไปเป็นจุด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 
เฮ้ยพี่ต้น
ฮะ
ได้ข่าวว่าสติ๊กเกอร์เสร็จแล้วไม่ใช่หรอ
ติ๊กเกอร์เสร็จแล้วครับผมตอนนี้
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
อยู่ในรถ
เอาโชว์หน่อยดิโชว์หน่อยดิเออโชว์ก่อนโชว์ก่อน
ได้เหรอ
ชิบหายแล้วพี่ต้นรถมา บอกแล้ว บอกแล้ว
สติ๊กเกอร์ต้นคนหว่านแห
โอ้ย
ติดตามได้ใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok
โอเค
เอ้ยเมื่อกี้ผ่านมา 3-4 คนรับของไปครับผม
FC คนไหนเจอเข้ามาทักพี่ต้นได้เลยใช่ไหม
ใช่ ถ้าติดตามเยอะๆเดี๋ยวแจกทองสักบาทหนึ่งนี่
แจกทองเลยเหรอ
ช่วงนี้เหลือ
ของตัวเองมีใส่ยัง
ไม่มี จัดก่อนเลยดอกหนึ่ง
จัดก่อนเลยฮะ ตรงไหน
ตรงนี้แหละโล่งๆอ่ะ
ตรงนู้นเหรอเอา
โอ้โห
ไม่เอาผักนะพี่
ผักไม่กลัวกูกลัวต่อ ไป ลุ้นกันครับ
จะได้กี่ตัวพี่
อย่าให้โดนตองเดียวพอแล้ว
ท่องคาถายัง
คาถาอยู่ในใจ อุ้ย
เฮ้ย
เหี้ย ตกใจเลย หลุดตองไม่ได้ก็โอเคแล้วแถมอ่าน
แหหมานมาดอกต่อไปพี่ต้น
ไปแล้วครับ ลุ้นกันครับ เราก็มาลุ้นปลาครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผมของมันอยู่ในคลองครับ
เฮ้ย เออ
มีพุ่งไหมครับ รู้สึกน้ำจะลึกกันเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วไม่ใช่ไม่ใช่หลอนหลอนหลอนเฮ้ย
โอ้ ย
ตกใจตัวเอง
มี มันต้องมีสิว่ามันต้องได้มั้งเหรอวะพี่ต้น
ไปแล้วครับ
ไป
โอ้โหบานขนาดนี้ จะไม่มีตัวได้ไงวะ แล้วก็เงียบกริบเลย <laughs> เงียบว่ะ
ยังไงอะพี่ต้น
เฮ้ย
เงียบเหรอ
ต้นคนหว่านแหมาทีจะไม่ได้ตัวได้ไงวะ
เออ
แล้วก็ ย้ายที่เถอะ
<laughs>
ย้ายที่เถอะ ดูแล้วไม่มี โอ้เฮ้ย สู้ต่อไปคันชิมุ่งหน้าสู่ตะวันออกเฉียงใต้ มาแล้วหนึ่งตัว
ผมว่าเฮ้ยเฮ้ยพี่ต้นตรงนู้นขึ้นตรงนู้นขึ้น
มันขึ้นว่ะมันขึ้น เชี่ยมันขึ้นฝั่งนู้นว่ะ
ต้นตรงนู้นขึ้น
เดี๋ยวเจอกูเลยเดี๋ยวเจอกูเลย <laughs> มันขึ้นฝั่งนู้นเลยกูจะหวานถึงเหรอโอ้ อุ้ย
อุ้ย
ชัน
เฮ้ยเฮ้ย
มาปลาใหญ่ต้องมีตัว
มีป่ะ
มาแล้วมาแล้วตัวเบลอเลยอุ้ยอุ้ยตัวเป็นเลอ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยปลานิล เฮ้ย โอ้โหย
ตัวเป็นเลอ ตัวใหญ่มาก
พี่ต้นสวยมาก
ตัวเป็นเลอ แต่ต้องหลบรถเขาก่อนครับ
เดี๋ยวหลบรถก่อน ฝากถือกล้องก่อน ฝากถือกล้องก่อน
ไอ้ หลบรถก่อน
พี่ต้นรถเบรกไม่มีด้วย
ไอ้ ไอ้ปลาตัวเบลเลอร์ดู นี่ครับ
โอ้โห โอ้โหพี่ต้นตัวเบลอเลยอะ
ตัวเป็นโลอะครับนี่
ทำอะไรกินทำอะไรกิน
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยโชว์ก่อน
เอารถมา
รถมาแล้ว รถมาแล้วนี่ครับปลา หลบรถน้าก่อน น้าปลาตัวเบลเลอร์เลย เพิ่งได้ตัวเดียว
ใหญ่กว่านี้
มีอย่างนี้เหรอ
จริงเหรอ
โอ้มีอย่างนี้อีกเราต้องตามหาครับ ตอนนี้รถเยอะหน่อยนะครับช่วงนี้ ถนนมันวิ่งได้แค่สองเลน
ไม่ได้สองเลน
เลนเดียวเหรอ
เลนเดียวมอเตอร์ไซค์สวนกันลำบาก
โอ้ยใหญ่ที่สุดอะใหญ่กว่าหน้าเราอีกครับไปต่อ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย ดูดีนะเดี๋ยวมันตกน้ำอดแดกนะ
ต้นมันสู้อ่ะแกงส้มนี่ทีเด็ดเลยนะพี่
เดี๋ยวรีบเดี๋ยวเรา เลิกเร็วหน่อยกลับทำเมนูนะเป็นไง
ไปจัดไป ไป
ถือว่ามีตัวนะ
เออ
เราต้องมีใหญ่ๆกว่านี้เดี๋ยววะ
มันสู้มือไหมพี่
อุ้ย มันหนักอีกแล้วอ่ะ
ใช่ปะเนี่ยใช่ปะเนี่ย
เฮ้ยหนักแห
โอ้ย
เราน่าจะซ้อนมันมาเลยเมื่อกี้ <laughs> รถเราเกะกะยิบหายเลย
อัดสาม อัดสามนะ
เออ
ไปต่อไปต่อพี่ต้น
ต้องมี ต่อ เอาแบบอย่างต่อเนื่องเลย
มีตัวแรกก็ต้องมีตัวตัดไปฮะ
ใช่ อย่าลืมฝากติดตามต้นคนหว่านแห
เต้นหน่อยดีพี่ต้นได้ปลาไม่เต้นเลยโหเอ้ย
เฮ้ย ต้องเติมแป้งก่อน
<laughs> เติมแป้งกูว่าแล้ว
รถดู พี่ ถือว่าต้องเติมแป้งเดี๋ยวจะได้ปลาอ่ะเหลือ
เอ้ย ไม่พอพี่ต้นขาวน้อยไป
โอ้โหเว้ย ได้ยัง
เออฝั่งนี้หน่อย โอเค
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna.
โอ้ยปลาขึ้นตัวใหญ่ถอย
บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้วว่าขึ้น ไอ้นี่พี่ต้นพี่ต้นโอ้ย เมื่อกี้ตัวเบลอเลย
ที่มึงเห็นนะปลาช็อกเกอร์
ว่าแล้ว
อุ้ยโดดแล้วเฮ้ยน่าจะมีว่ะ
เอาวะเนี่ยจริงปะเนี่ย
มันรอดไปแล้วอ่ะตัวเล็กอ่ะแต่ตัวใหญ่มันต้องมีเดี๋ยววะ
จริงปะเนี่ย
เว้ย อะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่มันไม่เกิดขึ้นเลย
โอ้ย
เฮ้ยโอ้โห แอดมินครับวันหลังก็หาชุดที่มันคล่องแคล่วหน่อยนะ
ก็
หาที่โล่งๆครับ เพราะตอนนี้มันหวานยากมากครับมีไปไหนมีแต่ผักตบครับผม แต่หมายสวยมากนะครับ เอาสักตัวครับผมเพียง เอาแล้วลุ้นครับลุ้นครับ
ยังไง
ต้องมีตัวใหญ่อะ
ขอปั้นนี่เนี่ย2 ตัวได้ปะ
เดี๋ยวจัดให้ แล้วมันเงียบๆวะ
เยี่ยมเยี่ยม
เหี้ย
วันนี้พี่มาคนใจบุญไง
มึงเหรอ
เออ
มึงโคตรบาปเลยมึงโคตรบาปเลย บาปกว่ากูอีกวะเนี่ย
ทาแป้งดิพี่ต้น
นะ
เติมแป้งดิ เติมแป้งดิ
ต้องเติมแป้งเหรอถึงว่าปลาไม่มีเลย
ปลาไม่เข้า
เอามา โอ้ยเติมแป้ง ขาวยังวะ เอ้ยได้ ไอ้ตากล้องมันยิ้มอะไรวะ <laughs> อย่ายิ้มมันเองดิ
ตอนนี้นะครับพวกเราก็กำลังเปลี่ยนหมายนะครับ
ผักตบมันเยอะเราก็ต้องขี่ไปตรงที่ไม่มีผักตบ แล้วก็
เพราะว่าตรงนี้มันหว่านไม่ได้นะครับผักตกเยอะนะครับตรงนี้นะครับ
ล้วนๆเฮ้ยข้าเจอแล้วข้าเจอแล้วมีอยู่จุดหนึ่งปะจอดเลยเดี๋ยวจอดเลย
ไหน
เอางี้เลยผักตบแม่งแหว่งแหว่งเดี๋ยวเจอกูเลยเฮ้ย
ตรงนี้ต้องได้ 100% พี่ต้น
จริงเหรอ
ใช่
ทำไมกูไม่มั่นใจเลยวะ
ผมโคตรมั่นใจเลย
จริงเหรอไป
เพราะ ว่าหน้าเรายังขาวอยู่ไง
อ๋อ
ไปเดี๋ยวไปดูพี่ต้นหว่านกันนะครับ
ตรงนี้ก็รอฟุกอย่างเดียวครับ
จัดไปพี่ต้น ไป
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเพราะปลามอยู่ในน้ำ
เฮ้ย
เฮ้ย น้ำตื้นกว่าตรงนี้
ตื้นเหรอ
เฮ้ยอย่าติดต่อนะ อุ้ย
เฮ้ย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 พี่ต้นอย่าหลุดนะอุ้ย
ไปใหญ่ไปใหญ่ไปใหญ่ อุ้ย อุ้ย ตัวเป็นโลครับโถไซส์นี่เป็นโลอยากไปดู
เกินโลปะเนี่ย
อุ้ยโลโอ้ยโลกว่า
อุ้ยตัวเบลเลยนะ
อย่าเอ้ย เดี๋ยวอุ้มไม่ดูเดี๋ยวอุ้มไม่ดูเลยอะ ปลาไซส์นี้ในคลองหายากมากเลยนะครับ โอ้ยแต่ละตัวอี
เฮ้
แม่งดูดิแต่ละตัว
ยโอ้โห
โอ้ยโลกว่าอย่าลืมสั่งแหนะครับผมแหแคล้วคลาดเน่
มีติ๊กเกอร์ยัง
สติกเกอร์เราจะแจกทุกคนนะครับที่มาทักทายกันนะครับ FC ครับผมฝากติดตามต้นคนหว่านแหทาง Facebook ต้นคนหว่านแหทาง TikTok แล้วก็ต้นคนหว่านแหทาง YouTube ครับผมเฮ้ อุ้ยสองตัวนี้ครึ่งถังได้แล้วมึง
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยพี่ต้นพี่ต้น
เฮ้ยไต่ถือไต่ ให้ไต่ถือถัง กูกลัวปลาล่วงน้ำ ว้าย ของจริงครับพี่น้อง
เออ
หว่านแหอะไรเกิดขึ้นได้ครับ จัดไป เฮ้ยต่อไปเหี้ยเจน
เฮ้ยเฮ้ย
ต่อเหี้ย
จริงเหรอ
กูเป็นตัวอะไรนะ
ฮะ
กูเป็นตัวอะไรนะ
เกชา
เดี๋ยวเจอิชาจะลงไปปลดแห
จริงไหมเนี่ย
จริงดิ
จริงเหรอ
กูติดดักเลยเนี่ย หนักด้วยถ้าเป็นตอใหญ่เลย
เหรอ
ต้องงมกูต้องงม
จริงเหรอ
ถือไว้ถือไว้
ลึกเปล่า
ถือไว้อย่างนี้นะเพื่อกูจะตามลงไป อย่าปล่อยแหนะ
อืม
เดี๋ยวเกชาลงไปปลดแหก่อน
โดดเลยปะเนี่ย
โดดได้ยาก โอ้ยโคตรติดหัวติด เปลี่ยนบิ๊กก่อน
ผมต้องถือหลวมๆใช่ไหมเนี่ย
ต้องถืออย่างนี้ไว้
โอเค
ตึงไว้หน่อย
โอเค เกชากำลังโดดน้ำนะทุกคนตอนนี้ต้นอย่าพึ่ง
อะไร
อย่าพึ่ง
กูไปแล้ว
ไปเลยเหรอเฮ้ยต้นพี่ต้น
มึงจะทักสิ ตึงไว้นะ
ตอนนี้เกชากำลังลงไปงมแหอยู่นะครับทุกคน โอ้โหเนี่ยเราร้อนไง <laughs> เราก็เลยทำเป็นแกล้งติดต่อไงแล้วปล่อยให้ผมร้อนคนเดียวไง
ติดจริงมึงโดดลงมาหลังมึงโดดลงมาหลัง
ปลดง่ายอย่างวะพี่
โอ้โหแหก็ดี
โอ้โห แหอะไร
แหแคล้วคลาด
ตราบใดที่ยังไม่ขาดคือแคล้วคลาดอยู่
แคล้วคลาดอยู่
แหยังคงสภาพเดิมนะครับผม ไปวิ่งเหมือนเดิม ต้องเติมแป้งวะ
สวัสดีเหมือนเดิม ต้องเติมดิบ้าลำบากวิ่งกูบอกให้ แอดมินครับงวดหน้าขอวิกสั้นๆหน่อยนะครับ เอาแป้งมา
อย่างนั้นเลยเหรอ แป้งเข้าได้นะสปอนเซอร์แป้งเข้าได้นะป๋องเดียวไม่พอครับหนึ่งคลิปเนี่ย ตอนนี้พี่ต้นก็
ได้แหคืนแล้ว
ได้แหคืนแล้วแล้วก็ปะหน้าขาวเหมือนเดิมแล้วนะครับ
เจน มึงเอาวิกออกเด็กกูรำคาญวิกเนี่ยออกไปเลยไอ้สัตว์ โอ้โห เอาเว้ยดอกนี้เว้ย
เอาจริงเลยนะ
เอาแล้ว สุดท้ายแล้วครับ โอ้โหติดโดนรถ เอาถังมาใส่แล้วอ่ะเอาถังมาใส่แล้วอ่ะ
เอามาเตรียมเลย
เอาถังมาใส่แล้ว
นี่ครับ
อ๋อ
คือ
กลับไปกินข้าวเหอะเรา
กลับบ้าน สุดเป็นไงบ้างพี่ต้นวันนี้
วันนี้ จากสะพานนู้นมาสะพานนี้ ได้2ตัวใหญ่ นี่ ไซส์เป็นโลครับ โอ้โหไม่อยากคุยนี่ใหญ่กว่าหน้าอีกนี่โลกว่าตัวนี้โลกว่า
อันนี้ตัวแรกหรือตัวที่สองพี่
ตัวสองตัวสอง
ตัวสองเนี่ยตัวใหญ่มากนะครับ
ตัวแรกอยู่นี่ ตัวแรกครึ่งโลได้ ตัวสองโล
คืออิ่มอ่ะบอกเลยว่าอิ่มนะครับ
โอ้โห2ตัวรู้เรื่อง
เปรี้ยวปาก
มีแหไม่มีอดครับสั่งได้ที่เพจต้นคนหว่านแหติดตามเพจต้นคนหว่านแห YouTube ก็ต้นคนหว่านแห TikTok ก็ต้นคนหว่านแห ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับโย่